นะ
อ่า
อยู่จอมทอง
อยู่จอมทองพระธาตุศรีจอมทอง
อะไรปะ
ฮะ
ปะที่ไหนจอมทอง
พระธาตุศรีจอมทอง
พระ วัดธาตุศรี
พระ วัดพระธาตุศรีจอมทอง
อ๋อวัดพระธาตุศรีจอมทอง
อำเภอจอมทอง
เออจอมทองผมเคยไปพ่องก้าผมเคยไปพ่องก้า
อ่าตำบล ผมไป ไปอ่ะ
อ่าเคยไปก้า
แต่นะองค์
อืมผมเคยอยู่เชียงใหม่มาแล้วก็นี่ตู้เจ้าหลวงเชียงใหม่ฮู้ก้า
เคยไป เอาฮุกอ่ะ
เออฮู้ก้า เออดีละร่ำแต่ว่านี่มาเมื่อไรเนี่ย
เมื่อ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 หลวงปู่ไปทอดพระป่าก็ ที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ไปร่วมหลวงปู่
เนอะ
อ่าเจ้าคุณธรรมานิโรธด้วย
เออก็ ก็เคยไปก็
ไปกะ
เออ ผมว่าเชียงใหม่นี่ไปสองหนแล้วก็
ไปไปสองคนกะ
เออไปสองหนแล้วก็
อ๋อ
เชียงใหม่เชียงรายไปสองหนละ วันนี้ดีดีมากดีมากวันนี้เรา เดี๋ยวพบกันนะ
หลวงปู่สบายดีนะ
เออสบายดีสบายดี เออ เออ ถ้าจะถ้าจะให้ถ้าจะให้หลวงปู่สบายมากให้พาพวกพี่น้องชาวไทยให้หาทองมามากเปิดเลยเปิดเลยทุกกัน